ว่าหันบอกสู่ฟังกันนะว่าเจออย่างมากว่าหันดิ
หายไปใส่เดินโดน
คอยเสื้อ หนูสิว่าหนึ่งให้ฟังพี่กี้
ไปยัง
ว่าหันนี่หนูสิยางข้ามทางไปบิ๊กซีหนูสิไปซื้อแปรงสีแคล
เออ
บาทที่นี่หนูกำลังจะเดินข้ามทางไปแล้วทีนี้มีรถ บี เอ็มเดินมาก็เลยบีบแตรใส่หนูแป๊ดบีบแตรหนึ่งหนูก็เลยว่าขอโทษค่ะขอโทษค่ะแล้วทีนี้เขาก็เลยหมุนกระจกลงแล้วข้างในเป็นผู้ชายใส่แต่งตัวดีด้วยนะหล่อพร้อมไหนพี่กี้
เออ เออ เออเออ
ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดทีนี้หล่อด้วยแล้วเหมือนกับแบบว่าพอบีบแตรปุ๊บหนูก็เลยถอยหลังกลับมาหนูเลยว่าขอโทษค่ะแล้วทีนี้หนูกำลังจะเดินไปอีกเขาเลยหมุนกระจกลง
เออ เออ
หนูก็ข้ามฟังไปพุ่นเนาะเขาก็แอบเขาก็ตีไฟหมากแอบข้างว่า
เออ
คิดคักๆแล้วว่าไปตัดหน้าเขาหรือเปล่าที่นี่หนูก็เลยเข้าไปในบิ๊กซีเหยียบไม่แมันสามสิบเกือบสี่สิบวันนี้เขาไปโดนเติบด้วยค่ะว่ามันหน่อยๆทีนี้ปุ๊บหนูเดินออกมาเขาก็ยังอยู่ทีนี้พอเขาอยู่ปุ๊บหนู
เออ เออ
เขาเลย
ยางมาเลยพี่กี้
เออ
หนูก็เลยยางกลับมาเขาก็เลยหมุนกระจกลงอีกเขาก็เลยควักหนูอันหนูไวไวไวสิล่ะหนูก็เลยมันสักว่าเขาทาเขาที่แล้วหนูก็เลยยางยางลบมาข้างหลังอีกหนูก็เลยยางมาหาหมองพ่อค้าที่เพิ่นเก็บของมาพี่กี้เพื่อความปลอดภัยเขาก่อนแหละว่าที่หนึ่งที่นี่เขาก็ตีไฟแล้วเขามายืนเทียบทาหนูแล้วเขากำลังจะลงรถมาหาหนู
เออ อืมอืม เออ
เออ
ในใจเขาคือสิคิดว่าข่อยขายจังสิแหมเขาว่าให้เกียรติกระเป๋าซ่านแนวข่อยแล้วก็กำไรอัน
เออ
อันเลี้ยงกำไรแอร์เมสข่อยเลย
มันก็เลยสิคิดว่ากระเป๋าอันกระเป๋านี่เสียต้องซื้อให้หนึ่ง
เออ บอบอบอแมนมันเยอะมันซื้อของอยู่ตลาดนัด
ตลาดอ๋อตลาดนะมันก็
มันยืนอยู่
อ๋อเราอ๋อแล้วหนูก็ถือนี่พร้อม
แม่น
บอแมนชาแนลนี่ห้อยอยู่เต็มตลาดนัดเลยใครเขาก็สิบอกว่าของแท้น่ะนะ
เขาก็จะว่าอันนี้ผ่าขนหนูพร้อมพร้อมเฮ็ดงาน
เออ
เอาไปเปลี่ยน
ชุดพร้อมเห็นงานชุดพร้อมเปลี่ยน
มันก็คืออีหลีแหละล่ะแก๊บ
โว้ยหนูเครียดคัก
ก็คืออีหลีแหละล่ะแก๊บเอาว่ายืนยืนยืนโพธาดู
แต่ถ้าเกิด
เดี๋ยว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 
เอายืนโพธา
อันนี้ก็เกือบ เอฟ ซี ซื้อให้ว่าได้นี่
เออ
เออ
ยืนโพธาดู
บ่ชินพร้อมตีน
อ่า
แต่ถ้าเกิด
กับตีนเบิ่มเบิ่ม
แต่ถ้าเป็นฉันฉันฉันดีใจนะเพราะว่าตั้งแต่ทั้งทั้งชีวิตฉันอ่ะฉันไม่สามารถมีผู้ชายโหวตแบบนี้เลย
แต่ข่อยบ่มักไง
แต่ฉันเสียตังค์ไง
แต่ครั้งฉันไม่ชอบไง
อ่ะโอเค
ฉันไม่ชอบเขาคือคืนว่าหนูขายหนูคือมังไหนอ่ะ
พี่ก็ว่าคืออยู่ดิพยายามคิดว่าบ่คือพี่ก็ว่ามันคืออยู่ดิ
หนูคือมองไหนอ่ะพี่กี้
กูสงสารกระเป๋าชาแนลกูจังเลย
หนูไม่อยากให้เขาหัวหนูซื้อชาแนลมาของแท้ไหน
กระเป๋า
ไอ้รัวเสีย
หนู
เขาก็
ซื้อให้
หาเงิน
จะคิดว่ามึงสะพายชาแนลแล้วเดินตลาดนัด
คักๆเออ
ข่อยนี่แหละคือ
<laughs> สะพอหายไปแต่บายต้องโดน
เออไม่ต้องมาโดนแลนจุกุลแลนนะ
แล้วก็น้ำหาอยู่
แลนน้ำหาอยู่ประเดี๋ยวแลนนางจูตูดมาหาไอ้
แล้วไปหาหา
หน้าตาตื่น
ไปหาอาชีพเสริมอยู่หน้าบิ๊กซี
โอเค